พี่ต้อยคุณสุรชัยทำธุรกิจเยอะนะครับเห็นบอกว่า7บริษัท
ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็มีหลายอย่างเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เออ
ตรงนี้น่าสนใจเริ่มได้ยังไง
ครับ นะเออเรื่องการทำธุรกิจนะครับหันมาตรงนี้บ้าง
ในส่วนของรถจักรยานยนต์เนี่ยผมเริ่มจากเป็นรถ ซื้อมาขายไปก็คือเป็นขายรถจักรยานยนต์มือสอง
อืม อ๋อ
แล้วในช่วงปี 40 น่ะเป็นช่วงที่วิกฤตของ ประเทศแต่ว่ามันเป็นโอกาสของธุรกิจไฟแนนซ์
อืม
จะมีเงินที่เราปล่อยเป็นลูกหนี้ไหลกลับเข้ามา
อืม
แล้วบังเอิญว่ารถจักรยานยนต์นี่เป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีการยึดคืนรถมือสองก็ยังขายออกได้
ครับ
แล้วก็รถมือสองคือคนที่เคยใช้รถจักรยานยนต์รถใหม่โดนยึดไปก็ต้องหารถมือสองเข้ามาแทน
ครับ
เพราะรถจักรยานยนต์นี่เป็นตัวหนึ่งขับเคลื่อนในส่วนของภาค เศรษฐกิจด้วย
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้ได้
มันจำเป็น
แล้วก็ใช้ได้ในทุกพื้นที่
ใช่
ไม่มีข้อจำกัดไม่มีถนน
ไม่มีถนน
เป็นทุ่งนาก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์ได้เออ
ไปได้ยังไปได้ แล้วก็มาเริ่มขยับขยายได้
อ๋อ
มากมายนี่ก็คือเป็นตัวแทนรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
คนอื่นเขาบอกเป็นตัวแทนรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาดูเรื่องเงินเรื่องอะไรประกอบกันหลายอย่าง
ก็มองว่าต้องลงทุนเยอะ
แต่ในส่วนของตัวผมนี่เป็นข้อยกเว้นเพราะว่ามีผู้บริหาร Honda
ครับ
เขาเข้ามาเจอแล้วเขาบอกเขาอยากได้คนที่ทำจริงๆ
อืม
ไม่ใช่คนมีตังมาลงแล้วก็ให้คนอื่นมาทำเขาอยากได้คนที่ลงมาทำผมมาทำรถจักรยานยนต์ผมไปเรียนอยู่สถาบันพัฒนาฝีมือ
อืม อืมพัฒนาฝีมือแรงงาน
เรียน ใช่ที่นี่แหละ
อ๋อ ไปเรียนช่าง
23 วันมาตอนเย็นเพราะว่าจะขายรถแล้วก็ทำไม่เป็น
เออ ครับ
จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอะไรอย่างนี้
จำเป็นต้องรู้ การซ่อมบำรุงงานเริ่มตั้งแต่ทำ
อ่า
ปะ ยางเองอะไรทุกอย่างก็มาเริ่มจากที่สถาบันพัฒนาฝีมือ
ครับครับ อืม
พอเราเข้ามาเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้บริหารเราก็รู้ถึงความเป็นลูกน้อง
ครับ อืม
ความเป็นลูกจ้างว่าสิ่งที่เขาต้องการพื้นฐานนั้นมันคืออะไร
อืม
แล้วก็อยู่กับลูกน้องนี่ก็อยู่ด้วยกันทำด้วยกัน
ครับ
คือก็มีคำพูดที่บอกว่า ลูกน้องเนี่ย ให้ดูแลเหมือนลูก
อืม
ให้ดูแลเหมือนน้อง
อืมที่เขาซึ่งเรียกว่าลูกน้องเออ
เพราะเขาเป็นคน ลูกน้องเพราะว่าเขาเป็นคนช่วยเรา
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่ช่วยเราเราก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพนักงานของพรพิวัฒน์เองจะอยู่กันเนี่ยตั้งแต่20 กว่าปีก็มียังอยู่
ครับ ครับชื่อ
พรพิวัฒน์ยานยนต์
พร พิวัฒน์
พิวัฒน์
ยานยนต์ขอนแก่นใช่ไหมครับแล้วไม่ได้มีสาขาเดียว
มีอยู่5ที่
อืม
มีอยู่ที่น้ำพองเขาสวนกวางเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็หนองกุง
อืม
แล้วพอปี 52ผมได้เป็นตัวแทนใน อำเภอเมือง
ครับ
เป็นบริษัทพรพิวัฒน์ยานยนต์ขอนแก่นจำกัด
อืม
ตรงนี้ก็ปัจจุบันขยายไปอีก4ที่เป็นทั้งหมด10ที่ครับ
อืมจุดหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าคนส่วนมากอาจจะมองแค่ธุรกิจที่ตัวเองทำแล้วก็ดูแลแค่นั้นสำหรับการขยายสาขาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราจะเห็นเพียงบางคนเท่านั้นที่ขยายและประสบผลความสำเร็จมันมีจุดคิดยังไงครับของคนที่ดำเนินธุรกิจแล้วก็มีการขยายตัวเองออกไป
ในส่วนนี้เองเรื่องการขยายสาขารถจักรยานยนต์ หนึ่งต้องคิดใหญ่
อืม
คิดใหญ่แต่เราค่อยทำค่อยๆทำค่อยๆทำไป
คิดใหญ่แต่ค่อยทำ
จำเป็นอย่างยิ่งถ้าเราจะโตในวงการเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่อย่างน้อยตัวเลขก็ต้องได้
อืม
ทีนี้ตัวเลขที่ได้มาในฐานที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะต้องเหลือ เหลือก็ต้องไปดูทำเลตรงที่ว่าพอจะไปได้
อืม
ค่อยๆขยับไปวางไป คือมันไม่ได้สร้างมาหมดทีเดียวขึ้นมา10สาขาอย่างเงี้ยแต่มันเป็นค่อยๆขยับขยายไป
ครับครับ อืม
ถ้าไม่ทำเนี่ยคนอื่นเขาก็ต้องทำแล้วจะมีแชร์จากต่างถิ่นนี้เข้ามาเราก็ต้องตั้งกำแพงในส่วนของเราด้วย
อ่า อ่า ทีนี้มีจุดหนึ่งก็คือว่าเป็นผู้ดำเนินการที่ลงมือทำเองด้วยใช่ไหมครับลงมือทำจริงทำเองด้วย
ใช่
ไอ้จุดขยายสาขาเนี่ยเอ๊ะเราเป็นคนเดียวแล้วขยายสาขาไปเนี่ยไอ้การลงมือทำเองทำจริงเนี่ยบางคนเขาก็ชอบที่จะทำเองแต่พอขยายสาขาไม่ได้ทำเองแล้วเกิดความไม่ไว้วางใจหรือว่าไม่มีมือไม้เข้าไปอันนี้ จะต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถที่จะวางใจในสาขาที่ขยายไปได้
ก็ในส่วนหนึ่งอันนี้ต้องยกความดีให้ภรรยาด้วยคุณวิมลที่เป็นคนคอยดูแลเรื่องบัญชีเรื่องอะไรของผมทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของพนักงานที่อยู่กับเรา
อืม
เราจะโปรโมทพวกนี้ขึ้นมา เป็นระดับผู้จัดการ
อืม ครับ
มาเป็นระดับผู้ช่วยผู้จัดการมาเป็นหัวหน้าช่างซึ่งโครงสร้างตรงนี้ก็จะมี
อืม
Honda เขาช่วยวางแผนให้
ครับ
นี้ในส่วนของพนักงานเองเนี่ยเวลาเราให้เขาไปอยู่ในแต่ละสาขา เราก็ให้อำนาจเขาด้วย
อืม
สามารถตัดสินใจซื้อขายได้เอง
ครับ
โดยที่ว่ามันก็อยู่ในกรอบที่เราวางไว้
อืม
ว่าเขาก็มีอำนาจขนาดไหนผมจะพูดกับลูกน้องเสมอว่า ผมให้ไปอยู่สาขาเนี่ยผมไม่ได้จ้างยามนะ
อืม
คุณเนี่ยไปอยู่เนี่ยคุณต้องทำนะ
นึกว่าคุณก็เป็นยามไปด้วย
คุณจะต้องทำเพราะถ้าสมมติว่าให้เขาไปอยู่เป็นยามคืออะไรทุกอย่างต้องผ่านผม
เออ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปไม่ได้
คือเป็นแค่เป็นคนเฝ้าแล้วทุกอย่างมาผ่านเถ้าแก่
อย่างนั้น อันนี้เราไม่ได้เราจะไปหลายๆที่ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่ละ
ต้องให้ความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ
เออ
ใช่ครับเขาเป็น
ด้วย
เออครับ
เจ้าของธุรกิจด้วย
มันก็ต้องมีเรื่องเงินทุนด้วย การขยายออกไปเนี่ย
อันนั้นเป็นเรื่องแรกใช่ไหม
ทุนงอกเงยหรือว่าเป็นทุนกู้ยืมหรือว่าต้องคิดการใหญ่อย่างที่ว่าแล้วก็มีผู้ร่วมแนวคิดตรงนี้กับเรา
ตรงนี้เองนะครับผมจะมีทุนที่ได้มาจากเริ่มแรกๆเนี่ยจากพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้อง
ครับ
ที่เขา ผมบอกแล้วปี 40 เนี่ยเป็นวิกฤตแต่มันเป็นโอกาสสำหรับผม
แต่เป็นโอกาส
เพราะว่าตอนนั้นเงินฝากดอกเบี้ย บาทกว่า
ครับ
แต่ว่าผมเอามาใช้เนี่ยผมก็คิดดอกเบี้ยให้กับทุกคนเท่ากับดอกเบี้ยเงินกู้
เออ เออ
แล้วพอหลังจากนั้นมาปุ๊บธนาคารเขาเล็งเห็นว่า
ครับ
รายนี้เนี่ย เหมือนกับว่าไม่ได้กู้แต่ทำไมมีพอร์ตลูกหนี้มากมายขนาดนี้
อืม อืม
เขาก็เริ่มเข้ามาที่จะมาปล่อยกู้เรา
อ๋อ
ต้องขอบคุณท่านภาคโกศลแบงก์กรุงเทพ
ครับ
ตอนนั้นผมไม่มีหลักประกันอะไรมากมายแต่ท่านภาคบอกว่า
อืม
ถ้าวงเงินขนาดนี้ท่านอนุมัติได้เลยครับ
อืม
ก็ผมก็เริ่มเติบโตมากับแบงก์กรุงเทพ
อืม
เป็นอะไรที่ช่วยเหลือส่วนใหญ่มันจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับ
เป็นตัวอุปถัมภ์นะ <laughs> แล้วด้วยตรงนี้ไหมครับที่ก็กล้าที่จะทำธุรกิจอื่นๆซึ่งก็ใช้เงินทุนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ที่บอกว่าต้องดูแลเป็น7บริษัทเนี่ย
เป็นตัวอุปถัมภ์
ในธุรกิจที่ต่อมาจากยานยนต์คืออะไร
หลังจากทำธุรกิจรถจักรยานยนต์ผมเริ่มมาจับ ตอนที่ผมมาเรียนนี่ผมก็จะมีเริ่มมาทำอสังหาริมทรัพย์
อ่าครับ
ก็จะมีอพาร์ตเมนต์อยู่หลังมอ
อ่า
อันนั้นซื้อเข้ามาทำ เพราะเห็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่
รายได้
คือรถจักรยานยนต์มันจะมีเงินที่เป็น ลูกหนี้
ครับ
มันจะไม่เห็นเงินสด
อ่าฮะครับ
แต่ถ้าเป็นอสังหาเนี่ยจะเริ่มเป็น สินทรัพย์
อ่า
ก็จับอพาร์ตเมนต์แล้วก็มาทำโรงแรมบ้านพอพาน
อืม
ตัวโรงแรมบ้านพอพานนี้ตอนที่เรียนอยู่ MBA เนี่ย
ครับ ครับ
ก็มาได้ที่แล้วก็ลองทำฟีดดูศึกษาความเป็นไปได้
เป็นโปรเจกต์ของการเรียนไปด้วย
ใช่เป็นโปรเจกต์การเรียนด้วย
<laughs> ครับ
แล้วก็เอามาทำจริง
เออ
ก็วิเคราะห์ดูกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไงเงินลงทุนเท่าไหร่ทำแล้วจะมีความเป็นไปได้ไหมอะไร
ครับเพราะมันข้ามธุรกิจอย่างนี้แสดงว่าในการเข้ามาเรียนอย่างที่มาเรียน MBA ที่มขเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราประกอบธุรกิจด้วยหลักวิชามากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ตัว MBA นี่ถามว่าช่วยอะไรได้มากไหมผมบอกว่าช่วยได้มาก
ครับ
ช่วยได้มากจริงๆกล้าพูดอย่างนี้เลยเพราะว่า
ครับ
เรามาเรียนตอนที่เรามีประสบการณ์การทำงานมาแล้ว แล้วปัญหาอะไรที่เราเจอเนี่ยเราจะเอามาถามอาจารย์
อ่า
เราจะให้อาจารย์แนะ
เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัวไปเลย
เหมือนที่ปรึกษาส่วนตัว และอาจารย์เขาก็อยากจะคุยกับเราเพราะเรามีประสบการณ์เราแชร์กับเขา
<laughs> เขาต้องแลกเปลี่ยน
บางทีผมเห็นเด็กป.ตรีที่เขาไปเรียนโท
ครับ
ผมเป็นคนสัมภาษณ์เด็กเข้าเรียนด้วยอาจารย์ให้ไปช่วย
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมไม่ไปทำงานก่อน
อ่า
เขาบอกเขาไม่มั่นใจ ว่าเขาจบตรีแล้วเขาจะทำได้
อืม
ซึ่งมันไม่เหมือนป.ตรีสมัยเราเรียนนะพี่ต้อย
ครับ
คล้ายๆว่าจบตรีแล้วเราก็อยากทำผมจบ
พร้อมที่จะทำงาน
เกษตรผมพร้อมที่จะทำงานอยู่3 ปีแล้วผมไปทำงานกับอาจารย์อยู่ที่โครงการเกษตรที่สูง
ครับ
อยากไปแล้วไปทำงานฟาร์มก็ไปเจอปัญหาไปเจออะไรเราก็เก็บเกี่ยวเข้ามา
อืม
แต่เด็กสมัยนี้ผมไม่รู้ว่าถูก spoil มากไปไหม
เหมือนไม่สู้
เหมือนไม่สู้
กลัวไว้ก่อน
อยากจะเรียนก่อนแล้วเวลาออกไปถ้าจบตรีมันเท่าคนอื่น
อืม
ฉันต้องจบโทฉันจะไปใส่ได้
ก็โอกาสสูงกว่าคนอื่น
นั่นเป็นอย่างนั้น
ไม่ยอม
ทีนี้ตอนที่มาเรียนโทเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปัญหาที่เราเจอก็มี
อืม
แนวคิดเราจะไปอย่างนี้บางทีเราแชร์กับอาจารย์อาจารย์บอกเออมันไม่ใช่นะเอ๊ะหรือมันจะจริงอย่างที่คุณว่าก็มาแชร์
อืม อืม อืม
ทีนี้อาจารย์บอกว่า
เป็นทั้งเรื่องประสบการณ์และหลักวิชาเอามาร่วมกันแล้วส่วนโครงการอย่างที่โรงแรม
ใช่
ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ถือเป็นเอาวิชาการนี้เข้ามาจับเลยว่าศึกษาความเป็นไปได้ของธุรกิจเลยใช่ไหมครับแล้วเป็นไงบ้างครับมันน่าเป็นไปได้เราก็เลยลงทุนเลย
ใช่ มันเป็นไปได้
เออ
แล้วมันก็ทำแล้วตอนนี้มันอยู่ด้วยตัวของมันเอง
เออ ครับ
อันนี้ก็กู้ครับกู้มาก็ผ่อนแบงค์ไป
อืม
ก็เหลือเวลาถ้ามันจบจากนั้นไปก็จะเหลือเป็นทรัพย์สิน
มันเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ในตอนที่เรียนใช่ไหมครับ
ตัวเลขตกมานิดหน่อยเพราะว่าตอนวิเคราะห์จะหรูไปนิดนึงว่าจะเก็บค่าห้องได้ วันละ750แต่จริงๆมันเหลือ550มันก็คงจะยืดระยะเวลาการคืนทุนออกไปประมาณสัก
อืม เออ เหตุเพราะว่าในปัจจัยของการแข่งขันมันมีปัจจัยอื่นที่ขึ้นมาโดยที่เติบโตเร็วกว่าที่เราคาดไว้
ใช่
เช่นการแข่งขันเรื่องของที่พัก
ใช่
ในขอนแก่นเนาะอืมแล้วบริษัทอื่นๆเนี่ยครับอสังหาริมทรัพย์ที่ว่าพูดถึงนี่ยังมี
ผมมาทำคอนโดมิเนียม
บ้านจัดสรรใช่
มีตอนแรกไปทำบ้านจัดสรรแต่บ้านจัดสรรเนื่องจากว่าไม่มีประสบการณ์
บ้านจัดสรร ครับ
บังเอิญว่าที่ราคามันขึ้น
อืม
ราคามันขึ้นมาก็เลยได้ขายที่แปลงนั้นไปผมก็เลยมีที่อยู่ตรงมะลิวันเนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยมาทำ BK คอนโด
เป็นคอนโดมิเนียม
เป็นคอนโดมิเนียม
ตอนนั้นมันตอบรับกับวิถีชีวิตคนในช่วงนั้นเลยไหมเพราะว่าขอนแก่นมีช่วงหนึ่งที่จะมีคอนโดจะมีคอนโดมีบางที่มีคอนโดแต่ก็ประสบปัญหาว่ายังขายไม่ได้
ที่ตอนนี้
แต่ว่าตอนที่เข้ามานี่เป็นประมาณปีไหนครับที่ทำคอนโด
กำลังทำปีที่
อ๋อ
ทำขายมาปีที่แล้ว
เป็นช่วงที่มันตรงจังหวะพอดีเลย
กำลังบูม
ตรงจังหวะ
อา
ตัวคอนโดมิเนียมเองถ้าถามผมเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมชนบท
อืม
ถีชีวิต
สู่เมือง
ใช่
แล้วก็ ประเทศไทยเองเนี่ยตั้งแต่มีกระแส AEC โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่น
อืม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 
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมาก
อืม
เราเป็นศูนย์กลางจริงๆเราเป็นฮับทางด้านการแพทย์
ค่ะ
อืม
เราเป็นฮับทางด้านการศึกษา
อืม
แล้วจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดเดียวที่สามารถไปเช้าเย็นกลับ
นะ
กับทุกจังหวัดในภาคอีสาน
ได้เลยเป็นศูนย์กลางจริงๆ
ได้เลยเป็นศูนย์กลางจริงๆแล้วก็รถไฟความเร็วสูงก็จะผ่าน
อืม อืม
รถไฟรางคู่ก็มาแล้ว
อืม
คือทุกอย่างมันตอบรับไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะที่ดินในเมืองขอนแก่นทำไมมันสูงมาก
ราคาสูงมาก
สูงมากๆแล้วจนว่าจะทำอะไรก็ไม่ได้แล้วพัฒนาคนที่พัฒนาแนวราบเนี่ย
ๆอืม
ก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ครับ
เรื่องพื้นที่ราคาสูง
เรื่องพื้นที่ก็จำเป็นต้องพัฒนาในแนวดิ่ง ซึ่งตัวไอซีคอนโดก็มาตอบโจทย์ตรงนี้พอดี
ตรงถนนมะลิวัลย์ด้วยถนนหลักเลยนะ
ตรงถนน หลักเลย
อืม
ก็นอกจากมิตรภาพก็คือมาริวัน
ใช่ครับครับเราไล่มานะธุรกิจเกี่ยวกับจักรยานยนต์
ค่ะ
บ้านจัดสรร
สาร โรงแรม
โรงแรมนะ
โด
คอนโดมิเนียม
คอนโดมิเนียมยังมีอะไรอีกไหมครับเนี่ย
ตัวตอนนี้ก็จะมีไอซิดไลท์ที่อยู่ตรงศรีหราชเดโชเป็นอาคารพาณิชย์30ห้องแล้วก็เป็นทาวน์โฮม20หลัง26 หลัง
ครับ ครับ
แล้วเมื่อวันที่15 16เพิ่งไปเปิด presale คอนโดมิเนียมที่โคราชใช้ชื่อว่า
อืม
The Exit Condo โคราช
ครับ
ตรงนี้ก็ไปได้ที่ดินที่ติดรั้วมหาราชโรง
โรงพยาบาลมหาราช
พยาบาลมหาราชอันนี้ก็เปิดจองไปอยู่2วันนี้ก็ขายหมดละ160 ห้อง
อืมอืมโอ้โห ไปได้ด้วยดีแล้วเห็นว่ามีอีกอันหนึ่งคือทำร้านอาหารด้วย
ร้านอาหารมันอย่างเงี้ย
นั่นมันเป็นบท
ตอนเรียนอยู่
<laughs>
จะจบ
อ่า
น้องๆถามว่าเฮียเราไม่หาที่อะไรที่จะพบปะสังสรรค์หน่อยเหรอ
อะไรทำกัน อ่า เออ
ผมก็บอกไม่เป็นไรอยากทำอะไรไหนว่ามา
อือฮะ
เขาบอกว่าเราทำร้านอาหารกันไหม
อืม
ก็มาทำร้านเฉลียงชลดา
ครับ
ตอนนี้ก็จัดจดเป็นบริษัทเนี่ย
ครับเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกันที่เรียน MBA ด้วยกัน
มีทั้งหมด 11หุ้น
เออ
11หุ้นแต่ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันจะได้ในช่วงแรกๆประมาณปีครึ่ง
ครับ อืม
ปีหลังๆเนื่องจากว่าถนนเส้นหลักเนี่ยมันจะมีร้านที่เกิดขึ้นเรื่อยมันคู่แข่งเกิดขึ้นแล้วก็ตอนนี้ของเราเฉลียงชลดาเนี่ย
อืม
ก็ปิดไปแล้วครับ
อืม
ก็จะมีเจ้าอื่นมาทำเพราะว่ามันต่อสัญญาไม่ได้มันมีสัญญาให้เราแค่3ปี
มันเป็นข้อจำกัดของธุรกิจแบบนี้
ใช่
แล้วธุรกิจบริการอื่นๆที่พูดถึง
ตอนนี้ก็จะมีโรงงานซักผ้า
เออ
โรงงานซักผ้านี่คือ บริษัทสามหนุ่มอินเตอร์กรีน
เออทำไมเป็นสามหนุ่มอะครับ
มันมี พรรคพวกกันมีอีก2หนุ่ม
มีอีกสองหนุ่ม
ที่ได้ทำ
<laughs> อืม
โรงงานซักผ้าจะรับซักผ้าโรงแรม
เนี่ยครับเป็นจุดที่น่ามองนะครับผมมองเรื่องนี้เพราะว่าธุรกิจไอการบริการเรื่องโรงแรมเนี่ยมีมากขึ้นในจังหวัดขอนแก่น แต่เรื่องของผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรพวกนี้ต้องซักกันตลอด
ผมเริ่มจากผมทำบ้านพอพานนะ
นี่น่าสนใจ เออ
แล้วจะซักผ้าไม่มีที่รับให้ซัก
โรงโรงแรมของเราใช่ไหมเออ
ก็เลยคิดธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาซะเลย
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ามันเอ๊ะแล้วโรงแรมพวกนี้เขาซักกันที่ไหนส่วนใหญ่เขาก็จะซักกันเอง
ครับ
ซักกันเองแล้วเขาตากที่ไหนมันต้องมีเครื่องอบ
ครับ
ก็จะมีใช้อบแก๊สอบฟืนใช้อะไรพวกเนี้ยพอดีมีน้องที่เขามีความรู้ทางด้านนี้
ใช่ อืม
เขาเลยว่าถ้างั้นทำไหมเฮีย อันไหนลองเอาตัวเลขมาดู
ครับ
มันมีความเป็นไปได้
อ่า
ซักแล้วก็จะเป็นพวกผ้าโรงพยาบาล
ใช่เพราะก่อนหน้านั้นโรงแรมจะส่งที่โรงพยาบาลเพราะจะมีเครื่องอบเครื่องรีดอันใหญ่
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นพอเกิดธุรกิจนี้ก็เลยรับงานของโรงพยาบาลและโรงแรมไปด้วยเลยอืมดีนะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ
เห็นไหมงั้นสิ่งที่ได้รับจากทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการให้การศึกษาใน MBA เนี่ยนะครับซึ่งได้เอามาใช้ในธุรกิจแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยอยากจะบอกกับคนอื่นๆยังไงบ้างว่าประสบการณ์ที่มีคุณค่าของเราทั้งจากชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็จากประสบการณ์การศึกษาเนี่ยเพื่อให้กำลังใจสำหรับผู้ที่จะประกอบธุรกิจกับกระแสของความเติบโตในทุกวันนี้ในการดำเนินงานครับ
สำหรับการทำธุรกิจที่ถ้าเกิดว่ากรณีที่อยากจะบอกน้องๆนะครับว่า เราต้องขายที่ตัวเราก่อน คือเขาเชื่อว่า เฮียเนี่ยแหละคุณสุรชัยนี่แหละ
ครับ
เป็นอะไรที่เชื่อได้เขาจะถามกัน
อืม
สมมติว่าเราเข้าไปอยู่ในวงการไหนก็ตามเขาจะถามว่าเอ๊ะคนนี้เป็นยังไง
อ่า
มันจะมีคำที่เป็น reference ของเราว่าคนนี้นี่โอ้ใช้ได้นะดีนะคนนี้ขยันนะเอ๊ะไม่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกนี้อันนั้นจะเป็นตัวที่
ครับ ต้องเริ่มที่ตัวเรา
การันตีตัวการันตี
ครับ
แล้วเราจะได้เครดิตจากพวกนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาก็ให้พิเศษไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกๆอย่างจะเป็น reference จากตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกน้องว่าเวลาที่เราเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาเป็นนักประกอบเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
ไม่ต้องไปเล็งเรื่องเงินเป็นตัวตั้ง
ครับ
เงินนี่ให้เป็นประเด็นรอง
อืม
หนึ่งคุณเป็นคนดีไหม
อืม
สองโครงการคุณดีไหม
อ่า
แล้วคุณไปหา
อืม
มันจะมีคนที่เขาจะสนับสนุนคนดี
เพราะเขาต้องการโครงการดีๆที่มีคนดีเป็นคนดำเนินการ
ใช่
นะเห็นไหมล่ะครับ วันนี้พี่ว่าเราได้ประสบการณ์จากศิษย์เก่ามากเลยนะครับแล้วก็สำหรับคุณสุรชัยคชินทักษะนะครับก็คงเป็นหนึ่งในศิษย์เก่าของความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับพี่ต้อยมีอะไรจะพูดถึงไหมครับ
ก็ในนามของสำนักงานศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางคุณสุรชัยนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาพูดคุยในวันนี้นะคะแล้วก็หวังว่า น้องๆหรือว่าผู้สนใจที่รับชมอยู่ก็คงจะได้เกร็ดได้กลยุทธ์ได้เทคนิคได้วิธีคิดดีๆจากคุณสุรชัยก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาส
ครับ อืม ใช่ ครับ
เรียนเชิญไปร่วมในอีกหลายๆกิจกรรมที่ทางสำนักงานศิษย์เก่าของเราจะมีขึ้นนะคะ
ครับยินดี
วันนี้ขอบคุณมากครับ
It started out as a feeling, which then grew into a hope, which then turned into a quiet thought, which then turned into a quiet word. And then that word grew louder and louder.